หลังจากที่เราแกะมาจากกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ใน 1 กล่องก็จะประกอบไปด้วยตัวคีย์บอร์ดนะครับ ตัวรับสัญญาณคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็ถ่าน 3A 1 ก้อนนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ด้านหลังคีย์บอร์ดกันนะครับ จะมีขาตั้งให้ด้วยนะครับ ทั้งหมด 2 ขานะครับ เราสามารถตั้งออกมาได้นะครับ แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็คือจุดที่เราจะต้องเอาถ่านมาใส่นั่นเองนะครับ เราก็แกะออกมานะครับ แล้วก็นำถ่านใส่เข้าไป หลังจากที่เราใส่ถ่านไปที่คีย์บอร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำตัวรับสัญญาณนะครับไปเสียบที่คอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเสียบตัวรับสัญญาณเข้าไปที่คอมพิวเตอร์แล้วนะครับ ไฟที่คีย์บอร์ดก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้กดที่ตัว Num Lock ตรงนี้ดูนะครับ ว่ามีสัญญาณขึ้นมาหรือเปล่านะครับ และดูที่หน้าจอคอมนะครับ ตอนนี้สัญญาณระหว่างคีย์บอร์ดแล้วก็คอมพิวเตอร์เนี่ยได้เชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองพิมพ์ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเริ่มกันที่ภาษาอังกฤษก่อนนะครับ สามารถพิมพ์ได้นะครับ ที่ตัวเลขบ้างนะครับ ใช้ได้นะครับผม Enter ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น